ครับวันนี้จะมี
来，拼吗？
นักท่องเที่ยวพิเศษหน่อยนะครับพิงกอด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 พิงกอด
来来来，抱抱抱抱，กอดกอด
พิงกอด กอดมากันลูกกอดกอดดีๆกอดดีๆกอด
来往前一点，往前。
จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บชิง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 
这只是小公象，让它亲一口，给它亲一口，给它亲一口，它会亲你，
จุ๊บเด้จุ๊บเด้จุ๊บ
它会亲你的脸哦，别摸它，啊不要。
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
OK，来下。
จะเป็นนักท่องเที่ยวพิเศษนะครับคือเขามองไม่เห็นนะครับวันนี้ก็มาถ่ายรูปกับน้องพิงก่อนอ่ะ พิงก่อนดีๆลูก เที่ยวเยอะนะครับ
一起来。
แหลงเกอร์แหลงเกอร์
好。
โอเคนะครับอ่ะพิงก่อนดิลูกพิงก่อนดิ พิงก่อนดิกอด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 อ่ะถอย
来来来，ถอย OK，你摸它，你摸它，摸摸，对，开始。
กอดดิกอดดิพิงกอดดิกอด โอเค เอาไหมกินไหวไหมเนี่ย เอาดิหาพิง เด็กอ้วนเรากินทิ้งกินขว้างนะฮะ <laughs> อิ่มนะอิ่มนะผู้พิงเราบอกว่าอิ่มแล้วนะครับ โอเค เรื่องกินก็กินอิ่มมากนะครับผมแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวกัน นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผู้พิงเราก็น่ารักนะครับ ขอให้ได้กินอิ่มมีความสุขก็ดีใจแล้วนะครับผม นี่นักท่องเที่ยวก็เป็น นักท่องเที่ยวพิเศษนะฮะกลุ่มนี้ เขาก็อยากสัมผัสช้างเนาะในชีวิตของเขานะครับ ก็เด็กอ้วนเราก็น่ารักนะครับสัมผัสได้จับได้กอดได้นะครับผม นี่ดีใจนะครับท่องเที่ยวเยอะดีใจนะครับน้องช้างแต่ละเชือกก็กินอิ่มนะครับ ต้อนรับทุกเพศทุกวัยนะครับที่นี่เรา ต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ <laughs> เป้าล่ะเอาดิหาเพียงหาว <laughs> ดูสัมผัส <laughs> เอาดิหาเพียงหาว ก็อยากสัมผัสนะครับปูพิงนะ จับได้ครับปูพิงเราไม่เตะหลังนะฮะ นี่ โอเคนะครับ เราก็อยากถ่ายรูปพิงกอดกอดหน่อย กอดพิงกอดดีๆเอา
等一下啊，一二三，
<laughs> มาอย่า
还要亲你一口。
จะจุ๊บแก้มมัน โอเค bye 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 สูงว่าสูง bye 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 ครับ จุ๊บส่งจุ๊บส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
录影拍照。
โอเคนะครับน้องผู้พิงครับ